สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ระยองนะครับหาดสวนสน นะครับโรงแรม LOM Resort นะครับ ซึ่งเป็นรีสอร์ท ก็ดีหลังหนึ่งนะครับรายได้เขาก็ดีอยู่นะครับเพียงแต่ทางเข้าเล็กไปหน่อยหนึ่งแต่เรื่องจากที่ตรงนี้มันแพง นะครับเขาเลยสร้างเคาน์เตอร์บาร์ขายของก็โอเคอยู่นะครับเพียงแต่ต้องแก้ไขจุดนี้คือ ทางเข้าร้านอาหาร นะครับต่ำเกินไป ต่ำเสร็จไม่พอข้างในยังมืดอีกนะครับข้างในมืดคือเสียแล้วคือไม่ดี พร้อมกันนั้นเคาน์เตอร์เก็บตังค์ ยังอยู่ใต้บันไดอีกนะครับอันนี้คือเสียหนักเลยนะครับท่านผู้ชมตามผมมานะฮะมีรายละเอียดอย่างอื่นอีกนะครับ หลังทิศเหนือ 12 องศา นะครับหน้าบ้านต่ำเกินไปไม่ดีซุ้มเข้าเนี่ยซุ้มเข้าต้องให้สูงหน่อยเข้ามาต้องให้สว่างไม่ใช่มืดๆอย่างนี้เสียเลยนะครับ สำคัญที่สุดคือข้างในมันมืดมืดคือไม่ดีละนะฮะต้องให้สว่างสว่างไว้ถ้าแก้ไขไม่ได้ LED ไฟสว่างสว่างอันนี้เข้าไปแล้วมืดไปเห็นไหม
อืม
มืดไปไม่ค่อยดีนะครับโชคลาภไม่ค่อยได้นะตรงนี้ก็มีน้ำพุด้วยนะ อากาศไม่มีการถ่ายเทไหม อากาศออกไหม
ไม่ออก
หนูตามมา อันนี้ถือว่าบันไดสำคัญเหมือนกันนะสำคัญนะครับ เนี่ยมืดไปเห็นไหมเข้ามามืดมืดหมองหมองไม่ดีนะครับ ตรงนี้ตรงเข้าไปคือเอาเรือมาตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้นะฮะตรงใต้เวทีนะตรงนี้จะดีกว่านะครับทีวีไม่ควรอยู่ตรงนี้
อืม
อยู่ด้านนี้ก็ได้อย่าอยู่ใต้เสียงสิทธิ์ไม่ดีไม่มั่นคง นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เคาน์เตอร์เก็บตังค์เนี่ยนะครับเขาถือสุดคือตรงกับหน้าประตูห้องน้ำ หรือตรงอยู่ใต้บันไดอันนี้ไม่ดีอัปมงคลที่สุดนะครับ แสดงว่าตรงนี้แทนที่จะได้เงิน100อาจจะเหลือแค่ 50-60% เท่านั้นอันนี้ไม่ดี ฉะนั้นเคาน์เตอร์ตรงนี้ต้องไว้ที่อื่น ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ใต้บันไดนั่นหน้าห้องน้ำนะครับอันนี้ต้องแก้ไข บันไดมีไว้ทำอะไร
อะไรนะคะ
ตรงนี้มีไว้ทำอะไรตรงเชื่อมอ่ะ
อ๋อมันเป็นห้องแขกอะค่ะ
เราเข้าทางไหนห้องแขก
ทั้งหมดเลย บันไดเข้าทางเนี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับหนูใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
โต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นอยู่ใต้บันไดยังไม่ให้นั่งเลยครับ